สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 4 เมษายนนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Benyiam Better Life บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังเช่นเคยนะครับ ใครที่แวะเวียนเข้ามาแล้วก็ฝากทักทายในช่องแชทด้วยนะครับ ใครที่ตามมาฟังที่หลังก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับ สัญญาว่าจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ครับ อาจจะใช้เวลา นิดนึงนะครับ แต่ สัญญาครับว่าเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ยกเว้นคอมเมนต์ที่ใช้คำพูดที่รุนแรงก็จะขออนุญาตนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบก็จะได้ไม่สร้างเขาเรียกว่าการ คำพูดที่ไม่เหมาะสมเพิ่มเติมกันเข้าไปอีกนะครับ ก็ขออนุญาตไว้แบบนี้แล้วกัน จะได้ร่วมพูดคุยกันอย่างมี ความสุขนะครับ แล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ ใครมีความรู้ที่มากกว่าผม หรือว่า เข้าใจอะไรที่มากกว่าผม หรือว่าผมพูดผิดยังไงแนะนำได้นะครับ เพราะว่าเราก็ ยังถือว่าเป็นช่องใหม่แล้วก็ค่อนข้างเล็กๆอยู่นะครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมแล้วก็ทีมงานทำเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆกดติดตามอยู่ 11,000 คนแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กดติดตามช่อง Benyiam Channel แล้วก็รับชมคอนเทนต์ต่างๆของพวกเรา แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ จะมีคอนเทนต์ Benyiam Talk with CEO นะครับ กับคุณเป้นะ ก็รอบนี้เป็นเรื่อง ส่วนตัวของคุณเป้ เผื่อใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ จะมีไปแล้ว2 episode นะครับ แล้วก็กำลังจะมี episode ใหม่ พรุ่งนี้อีก1 episode นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ถ้า ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ วันนี้เรามา ถึงเรื่องที่จะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เป็น ช่วงแรกกันก่อนละกันเป็น News Update นะครับ News Update วันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับ รัฐบาลเดินหน้ากระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ครับ ต่ออายุลดค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าโอนจำนอง บ้านราคาไม่เกิน 7 ล้านบาท ควบคู่การผ่อนคลายเกณฑ์ที่เป็น LTV ก็คือ Loan to Value นะ ปกติเขาก็จะให้ 70% ต่อ วงเงินกู้ทั้งหมดเนาะของทรัพย์สินเนาะ อันนี้ก็อาจจะผ่อนคลายมากขึ้น หวังดันตลาดโต 9.7% ครับ เรื่องที่2ที่นำมาฝากเพื่อนๆครับ ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลชุดนี้ครับ นายกอุ๊งอิ๊งเตรียมเจรจาต่อรองอเมริกาครับ หลังไทยโดนขึ้นภาษีศุลกากรในอัตรา 36% เมื่อคุณโดนัลด์ทรัมป์นะประกาศเมื่อวานนี้ใช่ไหมว่าจะมีภาษีนำเข้า ขั้นต่ำในอัตรา 10% จากทุกประเทศ แล้วก็ยังมีการเก็บภาษีต่างตอบแทนเพิ่มขึ้นอีกหลายสิบประเทศนะ ไทยก็อยู่ใน 60 ประเทศแรกที่โดนนะ เราโดนหนักมากๆนะ ก็ต้องมาดูครับว่ารัฐบาลไทยหรือรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะสามารถไปต่อรองได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ มาถึงเรื่องที่3ครับ ก็ เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้เองนะ ก็คือวันที่ 4 เมษายน 2568 ศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ครับ มีมติเป็นเอกฉันท์ถอดถอน ยุนซอกยอนพ้นตำแหน่งประธานาธิบดี หลังพยายามประกาศ กฎอัยการศึกที่ล้มเหลวเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ส่งผลให้เกาหลีใต้ต้องเร่งจัดการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ภายใน 60 วัน ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจใน ภูมิภาคด้วยซึ่งตอนนี้ก็เจอ เรื่องของคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้น tariff อีกนะ มาดูกันต่อไปมีข่าวอัปเดตยังไงจะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันครับ ก็ จบเรื่องของ News Update ไปแล้วนะวันนี้ก็ตั้งใจ ที่จะปรับวิธีการเล่าเรื่องเล็กน้อยนะถ้าเกิดว่าถูกใจกับวิธีการแบบนี้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันนะครับโอเคมาถึงเรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันก็เป็นเรื่องของอานิสงส์การแจกเงินหมื่นเมื่อปีที่แล้วนะปรากฏว่า กลุ่มของเงินฝากที่เกินที่ต่ำกว่า 50,000 เนี่ยมันโตพุ่งพรวดขึ้นมาครับมาดูกันนิดนึงว่ากันว่าเป็นยังไงคนไทยฝากเงินครับเพิ่มขึ้นทั่วหน้าเลยนะทางสคฟ.เนี่ยก็เผยสถิติปี 67 นะเงินฝากโตขึ้น 4.7% ครับทะลุ 99 ล้านบัญชีนะมูลค่ารวมอยู่ที่ 16.32 ล้านล้านบาท กลุ่มที่โดดเด่นนะก็คือกลุ่มเงินฝากน้อยกว่า 50,000 บาทครับ เติบโตพุ่ง 4.8% ผลพวงก็มาจากมาตรการแจกเงินหมื่นนั่นแหละครับส่งผลให้ยอดเงินฝากเดือนกันยาเนี่ยพุ่งขึ้น 6.8% กลุ่มที่ฝากเงินไม่เกิน1ล้านเนี่ยอยู่ที่ 97.46 ล้านรายนะครับคิดเป็น 98% ของทั้งหมดกลุ่มที่มีเงินฝากมากกว่า1ล้านบาทเนี่ย เอาใหม่กลุ่มที่มีเงินฝากมากกว่า100ล้านบาทเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.7% แล้วก็มาจากดอกเบี้ยที่ยังคงสูงอยู่นะก็เลย มีการนำเงินมาฝากหรือมาพักไว้เพื่อลองความชัดเจนของเศรษฐกิจเมื่อย้อนไปดูครับว่าข้อมูลในปี 66 นะค่าเฉลี่ยเงินฝากของคนไทยเนี่ยอยู่ที่ 190,000 บาท ต่อบัญชีขณะที่ส่วนใหญ่นะจริงๆแล้วมีเงินฝากกันอยู่ที่ประมาณสัก 3,100 บาทเท่านั้นเองนะกลุ่มวัยทำงานวัยเกษียณเนี่ยครองแชมป์เลยครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของบัญชีมากที่สุดแล้วก็ ด้านแนวโน้มในปี 68 เนี่ยคาดว่าเงินฝากยังคงเติบโตอยู่ที่ 1-3% ตามภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างช้าๆนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับหลังจากฟังข่าวนี้คิดว่าไอ้มาตรการเงินหมื่นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้รับจะนำไปใช้จ่ายหรือนำไปฝากธนาคารก่อนดีฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าเอ๊ะเอาไปทำอะไรดีถ้าได้รับเงินหมื่นสำหรับคนที่จะได้รับนะซึ่งตอนนี้ คนทำงานและผู้เสียภาษียังไม่ได้รับนะครับ ก็คงต้องรอดูต่อไปครับว่าจะมีโอกาสได้รับเหมือนกลุ่มอื่นๆมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคครับก็ มาถึงข่าว เรื่องที่2นะสำหรับใครที่แวะเวียนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคมาถึงเรื่องที่2ครับเรื่องที่ เกิดขึ้นก็คือประเทศจีน ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้นะครับ ผนึกกำลัง ที่จะต่อสู้กับเรื่องของกำแพงภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ สงครามการค้ารอบใหม่เนี่ยกำลังที่จะร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนะ ทางจีน ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้ผนึกกำลังครั้งประวัติศาสตร์นะครับทำข้อตกลงร่วมกัน เพื่อที่จะต้านมาตรการภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ มีการนัดคุยเรื่องเศรษฐกิจครั้งแรกในรอบ 5 ปีนะ เพราะว่าจริงๆ 3 ประเทศนี้เราก็รู้แหละว่าทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ ญี่ปุ่นเนี่ย เขาเป็นลูกหม้อของ ทางอเมริกาใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้มีการพูดคุยกับทางจีนนะ ต้องพูดเลยว่ามันมีเหตุการณ์ก็คือภาษีที่จะมีเกิดขึ้นก็คือเรื่องของภาษีรถยนต์ 25% ที่เริ่มใช้ไปแล้วเมื่อวันที่ 2 เมษายนนะครับ ส่งผลกระทบต่อตลาดเอเชียโดยเฉพาะตลาดที่ส่งออกลดไปยัง ที่อเมริกาใช่ไหมนั้นมาดูกันครับว่าทั้ง 3 ประเทศเนี่ยเขาเสริมความพร้อมที่จะช่วยกันสนับสนุนเรื่องของห่วงโซ่อุปทานนะพร้อมเจรจาเพื่อจะควบคุมการส่งออกไปยังอเมริกานะหลังจากที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยเขาให้ความสนใจนำเข้าตัววัตถุดิบเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยจากจีน ในขณะที่จีนเนี่ยมีข้อตกลงว่าถ้านำเข้าเรื่องพวกนี้จะซื้อชิปครับจาก 2 ประเทศนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องพูดเลยว่า ญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นพันธมิตรที่ค่อนข้างสำคัญกับอเมริกานะครับ ยังต้องเจอกับภาวะที่จะต้องไม่ได้รับการยกเว้นด้านภาษีนะทางด้านนายกอิชิบะเองก็เตรียมบินตรงไปเจรจากับคุณโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะก็คือ มาคุยตัวต่อตัวนะประเทศต่อประเทศนะอันนี้เป็นแนวทางของอเมริกานะก็นายกไทยก็ไม่รู้ว่าจะบินตรงไปคุยด้วยหรือเปล่านะก็ต้องไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะมาดูกันครับว่าแล้วทางโฆษกรัฐบาลของญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยออกมาตอบโต้กับข่าวนี้ยังไงก็แน่นอนครับออกมาบอกว่า ปฏิเสธครับว่ามันเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนมุมมองทางด้านสภาพแวดล้อมการค้าของโลกเท่านั้นนะไม่ได้จับมือจับไม้กันหรอกแต่ว่าภาพที่ออกมาก็มันก็อาจจะตรงกันข้ามกันนะซึ่งต้องพูดเลยว่าแม้ว่า3ชาตินี้จะมีข้อพิพาท เรื่องดินแดนระหว่างกันแต่ว่ายอมร่วมมือกันครับเมื่อเผชิญภัยคุกคามจากการขึ้นทาริฟของสหรัฐอเมริกาครับก็ต้องไปดูกันครับว่าถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้3ประเทศจะว่าอย่างไงต่อนะครับถ้าจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขารวมตัวกันสร้างกลุ่มเศรษฐกิจต้านทาริฟของอเมริกาสำเร็จนะ พวกเราคิดว่าประเทศไทยควรเลือกยืนอยู่ข้างไหนดีครับระหว่างเข้าข้างอเมริกาหรือว่าจะมาอยู่กับแก๊งเอเชียด้วยกันนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ โอเคครับเราไปเรื่องที่3ครับเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะกระทบแหละแล้วมันใกล้ตัวมากๆก็คือเรื่องของภาษีความหวานครับเฟส4นะ ซึ่งเขาบอกกันว่า low sugar เนี่ยจ่ายถูกกว่ามาดูกันนิดนึงแล้วกันเริ่มแล้วนะครับสำหรับภาษีความหวานเฟส4บังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวันที่1เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยเขาบอกว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยก็จะต้องจ่ายแพงมากขึ้นครับ ค่อนข้างชัดเจนครับว่ามาตรการนี้เขาส่งเสริมสุขภาพของประชาชนระยะยาวต้องการให้ลดการบริโภคเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงหวังให้คนไทยเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนะครับ แน่นอนครับยิ่งหวานก็ยิ่งจ่ายแพงเวลาเขาวัดเนี่ยเขาก็วัดแบบนี้ครับว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลตั้งแต่6กรัมต่อลิตร หรือว่ามากขึ้นไปเนี่ยก็จะถูกเก็บภาษีมากขึ้นตามความหวานนะครับก็ว่าง่ายๆครับยิ่งหวานมากก็ยิ่งแพงมากครับแบรนด์หลายๆแบรนด์ก็เริ่มพยายามขยับตัวนะผมเองก็มีรายงานไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับ Hale's Blue Boy ใช่ไหมผู้ผลิตบางรายเนี่ยก็เริ่มทยอยปรับราคาสินค้าขึ้นนะครับอย่าง Hale's Blue Boy เนี่ยก็เตรียมปรับขึ้นราคา 5-10% ครับบางรายเนี่ยพยายามที่จะตรึงราคาของตัวเองครับโดยหันมาพัฒนาสินค้าที่เรียกว่า low sugar แทนครับทีนี้อัตราภาษีใหม่เนี่ยมีหลายรูปแบบมากนะมารู้จักกันนิดนึงแล้วกันแบบแรกเลยนะครับก็คือน้ำตาลถ้าน้ำตาลไม่ถึง6กรัมต่อลิตรเนี่ยเสียไม่ต้องเสียเพิ่มครับก็เก็บแค่0บาทแต่ตั้งแต่6ถึง8กรัมต่อลิตรเนี่ยจะต้องเสียเพิ่มอีก1บาทครับถ้าน้ำตาล8ถึง10กรัมต่อลิตรเนี่ยเสียเพิ่ม3บาทแล้วถ้าเกิดน้ำตาล10กรัมต่อลิตรขึ้นไปเนี่ยเสียเพิ่ม5บาทโอ้โหอันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างหนักหนาพอสมควรนะก็ต้องมาดูกันครับว่าเครื่องดื่ม ที่มีน้ำตาลน้อยกว่า6กรัมต่อ100มิลลิลิตรเนี่ย จะได้รับการยกเว้นภาษีเลยนะอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าน้อยกว่านั้นก็ได้รับการยกเว้นนะครับส่วนคนที่ใส่น้ำตาลมากๆเนี่ยก็จะต้องเสียภาษีมากขึ้นนะครับหากไม่มีการปรับสูตรใดๆเลยนะอ่ะสำหรับเพื่อนๆล่ะครับยอมจ่ายแพงขึ้นไหมเพื่อความหวานแล้วก็ความอร่อยของเครื่องดื่มเหล่านั้นนะครับหรือจะเปลี่ยนแนวการดื่มไปแบบ low sugar แทนเพื่อประหยัดเงินแล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการใช้ เรียกว่าสารให้ความหวานทดแทนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ร่างกายสุขภาพดีขึ้นจริงนะยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาแล้วฝากทักทายกันในห้องแชทได้นะครับสวัสดีคุณธีรพงศ์ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับบางคนยังไม่ได้สมัครสมาชิกกับทาง YouTube นะก็จะคุยในห้องแชทไม่ได้นะยังไงก็ลองสมัครดูนะครับใช้อีเมลที่เพื่อนๆใช้นั่นแหละครับพอสมัครกับYouTube แล้วเนี่ยก็จะได้คอมเมนต์ในช่องแชทได้หรือว่าคอมเมนต์ใน ช่องของคอมเมนต์หลังจากที่ตัดเป็นคลิปได้นะจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ มาถึงข่าวที่4ครับที่นำมาฝากเพื่อนๆครับก็เป็นเรื่องของ Food Waste นะ มันเป็นปัญหาที่พูดกันมาอย่างยาวนานใช่ไหมว่าเอ้ยอาหารที่เรากินเหลือหรือว่า ในการขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบเนี่ยแล้วมัน เขาเรียกว่าตัดตกแต่งแล้วเนี่ยมันเยอะมากใช่ไหมก็ผุดไอเดียใหม่ครับหลังฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมเนี่ยผุดไอเดียแจกไก่นะครับให้กับชาวบ้านเป็นๆนะเขาเรียกว่าแจกไก่ตัวเป็นๆให้กับชาวบ้านนะ ใครจะเชื่อล่ะครับว่าไก่บ้านตัวจิ๋วๆเนี่ยกำลังจะกลายเป็นฮีโร่ช่วยโลกได้ครับไอเดียสุดล้ำเลยนะจากฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมครับเขา ผุดไอเดียโครงการแจกไก่ฟรีให้กับชาวบ้านครับเพื่อ จัดการกับปัญหาขยะอาหารอย่างยั่งยืนด้วยแนวคิดที่เรียบง่ายแล้วก็ได้ผลจริงครับ คืออย่างนี้ต้องเล่าก่อนว่าไก่1ตัวเนี่ยสามารถบริโภคหรือว่ากินขยะอินทรีย์ได้วันละ150กรัมแล้วไก่1ตัวเนี่ยมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก4ปีครับโครงการนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2015 ครับโดยไก่ที่เข้าร่วมโครงการนี้ช่วยขจัดหรือกำจัดขยะอินทรีย์ไปแล้วกว่า273 ตันเยอะนะแถมชาวบ้านเนี่ยยังได้ไข่ไก่สดๆจากการเลี้ยงไก่ มาแบบฟรีๆอีกด้วยนะครับต้องบอกว่ามันเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้นะเพราะเริ่มต้นที่เมือง กอนมาที่ฝรั่งเศสในปี 2015 ครับแจกไก่ไปแล้วกว่า 5,282 ตัวเฉลี่ยนะครับก็1ครัวเรือนเนี่ยได้ไก่ไป2ตัวครับมีการตรวจสอบติดตามแล้วก็ให้แน่ใจว่าไก่เนี่ยได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมครับโครงการนี้ขยายไปในหลายเมืองในเบลเยียมด้วยนะครับโดยมีข้อห้ามอย่างเดียวครับว่าห้ามเชือดไก่ก่อนมันน้องจะอายุครบ2ปีนะก็คือว่าให้ใช้เขาเนี่ยสัก2ปีในแต่ละปีเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ครับว่าอาหารที่ถูกตัดทิ้งไปหรือว่าได้รับความเสียหายระหว่างการ เตรียมเนี่ยมันสูงถึง 1,300 ตันซึ่งคิดเป็น1ใน3ของปริมาณทั้งหมดนะก็ที่ต้องพูดเลยว่ามันสูงมากนะแล้วก็ไอ้ขยะพวกนี้มันปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่ง มันก็จะเป็น สิ่งที่ถ้าเทียบกับพวกสายการบินที่เขาปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยสูงกว่า5เท่าเลยนะเพราะฉะนั้นการเลี้ยงไก่เนี่ยถือว่าเป็น ลักษณะของโครงการที่ช่วยเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนครับที่ทำให้ทุกคนหรือว่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมได้ครับ หลังจากที่ฟังแบบนี้ครับเพื่อนๆคิดยังไงกันครับว่าเอ๊ะหรือว่าประเทศไทยควรมีนโยบายแบบนี้นะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเด็กๆเนี่ยผมจำได้เลยครับว่ามันจะมีเขาเรียกว่า โหลข้าวหมูอ่ะก็คืออาหารที่เป็นอาหารเหลือทั้งหลายเนี่ยก็จะถูกกวาดรวมกันไว้ในโหลไว้ใช่ไหมแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีชาวบ้านที่เขาเลี้ยงสัตว์แบบนี้แหละมารับไปนะครับทุกวันแล้วก็เอาไปเป็นอาหารให้กับสัตว์ทั้งหลายนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวิธีกำจัดฟู้ดเวสต์ที่ผมว่าก็ได้ผลจริงๆนะแต่ว่าหลังๆธุรกิจนี้มันก็หายไปใช่ไหมเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์หรือว่าทำปศุสัตว์เนี่ยมันก็ทำเป็นฟาร์มมากขึ้นมีการควบคุมอาหารแล้วก็ใช้อาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปมากขึ้นนะ ก็มาลองคิดกันดูครับว่าถ้าเกิดว่า มีโครงการแบบนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยมันจะช่วยลด ขยะอาหารได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ มันจะช่วย เสริมบริบทของสังคมไทยได้ยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับว่าแนวความคิดนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ สวัสดีคุณหอมละมุนนะครับที่แวะเข้ามาทักทายในช่วงไลฟ์ด้วยนะครับโอเคมาถึงเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่วันนี้จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันครับก็เป็นข่าวของ XRP นะก็ต้องพูดเลยว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะที่2เหรียญนะครับก็อยู่ประมาณสัก70กว่าบาทใช่ไหมมหากาพย์นี้ก็ ต้องเป็นเขาเรียกว่าตัวท้าทายสำหรับนักลงทุนรายย่อยก็ว่าได้นะครับมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า มันเริ่มส่ออาการนะแล้วก็นักลงทุนรายย่อยเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะสำหรับราคา XRP หลังที่มันพุ่งทะยานขึ้นไปประมาณสัก 600% นะตั้งแต่เดือนตุลาถึงมกราที่ผ่านมานะครับตอนนี้กลับมาอยู่ที่ประมาณสัก2เหรียญแล้วทำเอาคนที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า โหซื้อไปช่วงใกล้ๆตอนท็อปใช่ไหมหรือว่าติดดอยว่าง่ายๆก็เริ่มขาดทุนกันแล้วนะครับ ประกอบกับพวกวาฬทั้งหลายนะเจ้ามือทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มทยอยขายครับในช่วง14วันที่ผ่านมากระเป๋าใหญ่ๆของ XRP เนี่ยก็มีการเทขายครับมูลค่า XRP กว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ราคาเฉลี่ยที่เทขายกันอยู่เนี่ยอยู่ประมาณสัก 2.1 เหรียญนะก็สะท้อนว่ามี เขาเรียกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาก็จะเจอภาวะนี้ใช่ไหมส่วนวาฬก็เริ่มทยอยยัดของเข้ามือนะครับซึ่งแนวรับ2เหรียญเนี่ยถูกทดสอบบ่อยเกินไปนะถ้าเกิดว่าเราสังเกตเนี่ยมันมีเส้นที่ทะลุ2เหรียญเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยในระยะเวลาไม่เกิน6เดือนเนี่ยมีนักลงทุนหน้าใหม่ที่สนใจ XRP เนี่ยสูงมากขึ้นนะถึง 62.8% ของทั้งหมดนะที่ถือครองเนี่ยก็ต้องพูดเลยว่าเป็นมือใหม่ทั้งนั้นซึ่งก็จะพอเป็นมือใหม่ก็จะเริ่มวิตกกังวลไงว่าเอ๊ะราคาจะไปไหวหรือเปล่าแล้ว XRP จะรอดไม่รอดนะซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าในระยะสั้นนะกราฟระยะสั้นเนี่ยมันก็เกิด bullish บ้างนะแล้วก็เกิดเรียกว่า bullish divergence ในกราฟ ประมาณสัก 1-4 ชั่วโมงนะอาจเห็นการฟื้นตัวอยู่ในระดับ2เหรียญ ถึง2เหรียญ13 เซนต์นะแต่ก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าศพกระตุกใช่ไหมหรือเป็นการดีดตัวชั่วคราวก่อนที่จะร่วงลงอีกหรือเปล่านะเพราะว่ากราฟก็เริ่มไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะก็ด้านนักวิเคราะห์เองก็ชี้เป้าครับว่าราคาระยะกลางเนี่ยอาจจะไม่สามารถยืนเหนือเส้น2เหรียญได้นะซึ่งราคานี้อาจจะลงไปทดสอบที่ประมาณสัก 1.7 1.8 เหรียญซึ่งเป็นแนวค่าเฉลี่ยของ เส้น200วันนะครับแต่ในภาพ ต้องพูดเลยว่ากราฟที่เป็น inverse head and shoulder เนี่ยราคาอาจจะต่ำลงไปถึงขั้น ที่อยู่ประมาณสัก1เหรียญได้ในระยะยาวนะยังไงก็ต้องบอกเลยครับว่ามือใหม่ต้องระมัดระวังแล้วก็ศึกษากันหน่อยนะครับเพราะว่าเจอบททดสอบครั้งนี้อาจจะค่อนข้างรุนแรงนะสำหรับใครที่คิดว่าอุ้ย XRP จะ go to the moon เดี๋ยวนี้เลยเนี่ยก็ต้องพูดว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักนิดนึงนะเพราะว่า Bitcoin เองก็ยังไม่ชัดเจนนะตัวของ stable coin เองก็ยังไม่ชัดเจนนะว่ากฎกติกาจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการเสนออีกมากมายนะที่จะปรับตัวของstable coin ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนี่อาจจะเป็นบททดสอบครั้งแรกๆสำหรับคนที่เพิ่งสนใจตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เข้ามาแล้วก็เห็นภาพค่อนข้างชัดนะว่า XRP มีผลงานในเรื่องของการโอนเงินระหว่างธนาคารนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาที่ร่วงหล่นมาแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับใครที่อยู่กับ XRP มาอย่างยาวนานก็อาจจะรู้สึกว่า ก็ดีนะการที่เหล่าวาฬเนี่ยเททิ้งเนี่ยก็อาจจะ ทำให้ราคาออกมาเขาเรียกว่าเป็น correction ใช่ไหมก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มสนใจในราคาที่น่าคบมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของ XRP ในระยะยาวนะนี่อาจจะเป็นโอกาสในการทยอยสะสมเพิ่มขึ้นได้แต่ถ้าคุณอยู่ในการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยก็ต้องพูดว่าอาจจะต้องวางแผนนะครับว่าจะ cut loss ดีไหมหรือว่าจะทำยังไงเพราะว่าไม่งั้นเงินต้นทั้งหมดของคุณอาจจะหายไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นเงินเย็นแล้วคุณคิดว่าคุณจะ DCA XRP นั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการพิจารณานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็อยากให้เพื่อนๆลองดูกันนิดนึงว่าจะจัดพอร์ตวางแผนยังไงกับ XRP ถ้าหลุดแนวรับ2เหรียญเนี่ยจะ cut loss ดีไหมหรือว่าจะทยอยเก็บเพิ่มเติมนะครับก็นำข่าวสารแบบนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจคริปโตเคอเรนซีนะครับขออนุญาตทักทายเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีคุณซีโร่ครับที่แวะเวียนเข้ามาครับสวัสดีคุณวรุษนะครับแล้วก็คุณแบรี่เหมียวเหมียวคุณสอชอด้วยนะครับแล้วก็คุณ โชติพลนะครับสวัสดีครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนชาวคริปโตเคอเรนซีทั้งหลายด้วยนะครับหวังว่าเรื่องราวที่ผมหามาวันนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะวันนี้ใช้เวลาไม่มากนะพยายามจะทำให้กระชับขึ้นแล้วก็ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆมากเกินไปยังไงแนะนำด้วยแล้วกันนะครับว่าชอบไม่ชอบวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ในวันนี้นะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับรายการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเป็น กระติกน้ำ2ชั้นนะที่รักษาความเย็นแล้วก็ความร้อนได้นะเก็บความเย็นได้18องศาเก็บความเย็นได้ยาวนาน18ชั่วโมงเก็บความร้อนได้ยาวนาน6ชั่วโมงนะใครที่ชื่นชอบก็กดลิงก์ไปได้นะไปสนับสนุนผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสปอนเซอร์นะครับได้ในช่องของ Shopee Lorica by FN นะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆเพราะมีเพื่อนๆหลายๆคนก็สนับสนุนแล้วนะครับก็ขอบคุณอย่างมากนะครับแล้วกลับมาพบกับรายการ Benyiam Better Life บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่าได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันวันจันทร์ครับสวัสดีครับ